เมนูร้านข้าวแกง วันนี้เรามาทำกินเองแบบง่ายๆไม่ถึง5 นาที
Okay.
กับผัดกับถั่วฝักยาวมาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันไปครับ จะไป คำใหญ่ๆเลย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
แล้วมาพบกันที่LungSam Official TV
Okay.
และอย่าลืมกดซับด้วยล่ะ กดเลย รีบกดเลย